สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งจากหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมัน ลงมือทำแบบญี่ปุ่นครับ เป็นแนวคิดที่ผมว่าน่าสนใจมาก อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราเอ่อสื่อสารเรื่องงานกันเลย โดยเฉพาะจากบทเรียนที่ ยี่สิบ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ค่ะบทเรียนนี้ เหมือนไปจี้จุดที่ อืม หลาย ๆ ที่อาจจะยังมองข้ามไปนะคะ คือเรื่องของการทำให้ทุกการพูดคุยไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เนี่ย มันต้องจบแบบมีอะไรที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่คุยคุยๆแล้วก็แยกย้าย แต่ต้องมีข้อสรุปที่มันชัดเจน มีคนรับผิดชอบ แล้วก็ต้องมีกำหนดเวลาด้วยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าไอการปิดลูปการสื่อสาร หรือ closing the loop แบบนี้เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญ แล้วเราจะเอาไปปรับใช้ยังไง ให้งานมันเดินหน้าไปได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เอ่อคุยกันแล้วก็หายไป
ค่ะ คือประเด็นสำคัญที่หนังสือเขาเน้นมาก ๆ เลยก็คือว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ชั่วโมงที่เรานั่งคุยกันนะคะ แต่มันวัดกันที่ผลลัพธ์ ความคืบหน้าของงานจริง ๆ ซึ่งการปิดลูปให้ได้ในทุกการสื่อสารนี่แหละค่ะ คือหลักประกันว่าสิ่งที่เราตกลงกันไว้ มันจะไม่หลุด ไม่หาย ไม่ล่าช้า เหมือนเป็นการเอาความคิดที่เป็นระบบแบบเยอรมัน มาบวกกับการลงมือทำจริงจังแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ
โอเคครับ ฟังดูน่าสนใจมาก งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ ว่าแก่นของแนวคิด ปิดลูปสู่การลงมือทำเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ คือในหนังสือเนี่ยเขาจะย้ำเลยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นการประชุมใหญ่ๆ คุยงานกลุ่มเล็กๆ หรือแม้กระทั่งตอบอีเมลเนี่ย ก่อนจะจบการคุยนั้นๆ ต้องเคลียร์ สาม อย่างให้ได้ก่อนเสมอครับ หนึ่ง. คือต้องมีข้อสรุป decision ที่ชัดเจนก่อนว่าตกลงเราจะเอาไง จะทำอะไร หรืออาจจะไม่ทำอะไร
อืม ค่ะ
สอง. ต้องแตกออกมาเป็นสิ่งที่ต้องทำ action items คือจากข้อสรุปนั้นน่ะ มันมีงานอะไรที่ต้องไปทำต่อบ้าง
ค่ะ
และ สาม. อันนี้สำคัญมาก คือทุก action item ต้องมีผู้รับผิดชอบ owner ระบุตัวตนชัดเจน แล้วก็ต้องมีกำหนดส่ง deadline กำกับไว้เลย
อ๋อค่ะ คือมันเหมือนเปลี่ยนจากการคุยที่อาจจะลอยๆ ให้กลายเป็นเหมือนสัญญาหรือข้อตกลงเล็ก ๆ เลยนะคะว่า ใครจะทำอะไร เสร็จเมื่อไหร่ ถ้ามองในมุมการบริหารจัดการยุคใหม่ ๆ เนี่ย มันก็มีมิติที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือเรื่องความชัดเจนในการดำเนินการค่ะ คือมันเหมือนยกระดับจากการจดแค่เอ่อบันทึกการประชุมว่าใครพูดอะไร ไปสู่การสร้างเป็นรายการสิ่งที่ต้องส่งมอบ หรือ deliverable list ที่เน้นผลลัพธ์เลย
ครับ คือต้องชัดเจนว่าใคร who ต้องส่งมอบอะไร what แล้วก็ต้องเสร็จเมื่อไหร่ when
อ๋อครับ พอพูดแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเลย คือเปลี่ยนจากบทสนทนาให้กลายเป็น เอ่อแผนปฏิบัติการย่อยๆ เลย ใช่ค่ะ แล้วประเด็นที่ สอง คือเรื่องการระบุผู้รับผิดชอบที่ต้องชัดเจนมากๆ จริง ๆ มันมีframework อย่าง RACI Matrix ที่ช่วยเรื่องนี้ได้นะคะ แต่เอ่อเอาแบบง่ายๆ ตามหลักในหนังสือคือการระบุ owner เนี่ยมันก็คล้ายๆ กับการระบุคนที่เป็น responsible คือคนลงมือทำหรือ accountable คือคนที่เป็นเจ้าของผลลัพธ์สุดท้าย คนที่ต้องรับผิดชอบจริง ๆ ซึ่งการระบุให้ชัดแบบนี้มันสำคัญมากนะคะ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าใครเป็นคนขับเคลื่อนงานชิ้นนั้น
ครับผม ป้องกันปัญหาแบบตกลงกันดีๆ แต่สุดท้ายงานไม่เดิน เพราะไม่มีใครเป็นเจ้าภาพหลักจริง
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการปักหมุดความรับผิดชอบลงไปเลย
ๆ ใช่ค่ะ และสุดท้ายคือเรื่องการติดตามผล อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ ข้อสรุปกับ Action Items ที่ดีเนี่ย มันต้องตามผลได้จริง อาจจะไปผูกกับ เค พี ไอ หรืออย่างน้อยที่สุดนะครับ คือต้องเอา Action Items พวกเนี้ยไปใส่ไว้ในระบบหรือเครื่องมือที่ทีมใช้ตามงานกันอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ พวก Trello Asana อะไรแบบนั้น รู้ว่างานตัวเองถูกติดตามอยู่ ไม่ได้หายไปเฉย
โอ้โห ฟังดูเป็นระบบมากเลยครับ ไม่ใช่แค่สรุปจบ แต่เหมือนวางรางให้รถไฟมันวิ่งต่อไปได้จริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองมาดูตัวอย่างสถานการณ์เปรียบเทียบที่หนังสือเล่าไว้หน่อยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากกรณีที่ หนึ่ง การประชุม อันนี้น่าจะคลาสสิกเลย ประชุมกันนานมากครับ ได้ข้อสรุปดีๆเยอะแยะเลย แต่พอใกล้จบอาจจะจบแบบกำกวมนิดๆ เช่น โอเค ทุกคนเห็นตรงกันนะว่าเราควรจะทำเรื่อง X แล้วก็เลิกประชุม
อืม แล้วก็แยกย้าย
ใช่ครับ ต่างคนต่างกลับไปทำงานตัวเอง
ซึ่งสถานการณ์ที่ตามมาที่เจอบ่อยๆ ก็คือ ผ่านไปวันสองวัน ก็เริ่มมีคนถามกันแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะตกลงเรื่อง X วันนั้นใครเริ่มทำนะ
ใช่เลยครับ หรือต้องเสร็จเมื่อไหร่กันแน่ กลายเป็นว่าเสียเวลาตามกันอีกรอบ
ครับ แต่ถ้าใช้แนวคิดแบบ productivity เนี่ย คนนำประชุมหรือใครก็ได้ในวง ควรจะสรุปปิดท้ายให้clear cut ไปเลย เช่น เอาละครับ เพื่อให้เราเดินหน้าต่อได้ สรุปคือเราตัดสินใจใช้แผน A นะครับ Action Item ที่ หนึ่ง คุณ B จากการตลาด Owner รบกวนร่างงบประมาณเบื้องต้นส่งให้ผมภายในวันศุกร์นี้ Action Item ที่ สอง คุณ C จากจัดซื้อ Owner ช่วยติดต่อซัพพลายเออร์สามเจ้า ขอราคาภายในวันจันทร์หน้า มีใครติดตรงไหนหรือไม่เคลียร์ไหมครับ
โห ต่างกันชัดเจนเลยค่ะ พอมีowner มีdeadline กำกับไว้เนี่ย งานมันพร้อมเดินหน้าต่อทันทีเลย ลดความล่าช้า ความไม่แน่นอนไปได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ บทเรียนสำคัญตรงนี้ก็คือ การกำหนดผู้รับผิดชอบเนี่ย มันเปลี่ยนข้อตกลง ให้กลายเป็นภาระผูกพันที่ต้องลงมือทำจริง
ชัดเจนมากครับ ทีนี้มาต่อกันที่กรณีที่ สอง การพูดคุยแบบไม่เป็นทางการ อันนี้ก็น่าสนใจครับ สมมุติเราคุยไอเดียกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะหน้าคอมหรือที่มุมกาแฟ คุยกันเรื่องปรับปรุงอะไรสักอย่าง คุยกันสนุกเลยครับ ได้ไอเดียดีๆออกมา แต่บทสนทนามันจบลงแค่ เออ ดีนะ น่าลองทำดู แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเรื่องหรือแยกย้าย
ๆ ซึ่ง ไอเดียดีๆ เยอะมากเลยนะคะ ที่สุดท้ายมันก็ฟิวหายไปกับอากาศเพราะบทสนทนาแบบนี้ละค่ะ มันเหมือนขาดสะพานเชื่อมจากไอเดียไปสู่การลงมือทำ
ใช่เลยครับ แต่ถ้าเราใช้หลักการปิดลูปเนี่ย แม้จะเป็นการคุยสั้นๆ คนที่เสนอไอเดีย หรือใครก็ตามที่อยากเห็นมันเกิดขึ้นจริง อาจจะสรุปก่อนจบเลยว่า โอเค งั้นเรื่องปรับปรุงรายงานสรุป Action Item คือ ผม Owner จะลองร่าง template ใหม่คร่าวๆดู ส่งให้ดูภายในเที่ยงวันนี้นะครับ รบกวนช่วยดูแล้ว feedback กลับมาก่อนบ่ายสามจะได้เอาไปปรับต่อ
แค่นี้เองค่ะ ไอเดียที่เพิ่งคุยกันเมื่อกี้ก็กลายเป็นงานชิ้นแรกที่มีเจ้าของมีกำหนดส่งทันที มันเหมือนเป็นการให้เกียรติไอเดียนั้นด้วยนะคะ ด้วยการลงมือทำไม่ใช่ปล่อยให้เป็นแค่ความคิดฟุ้งๆ
ครับผม
บทเรียนตรงนี้ก็คือ การสรุปแม้เป็นการคุยเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันช่วยจับไอเดียดีๆ ไม่ให้หลุดลอยไปค่ะ
ทำให้ไอเดียมันมีชีวิตขึ้นมาได้จริง ๆ ครับ สุดท้ายกรณีที่ สาม การตอบกลับอีเมลที่มีการตัดสินใจ อันนี้น่าสนใจเป็นพิเศษครับ สมมุติเราส่งอีเมลไปขออนุมัติแผนงานอะไรสักอย่าง แล้วหัวหน้าหรือคนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยตอบกลับมาสั้น ๆ เลย อนุมัติ หรือเห็นด้วยครับ
อ๋อค่ะ ซึ่งในทางปฏิบัติมันก็คือการตัดสินใจแล้วแหละ แต่ในแง่ของการขับเคลื่อนงานต่อ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนพอสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ใช่ไหมคะว่า แล้วจะยังไงต่อ
ถูกต้องครับ หนังสือแนะนำว่า คนที่ได้รับอีเมลตอบกลับแบบนี้น่ะ ควรจะเป็นฝ่ายตอบกลับไปอีกที เพื่อปิดลูป สร้างความชัดเจนให้ทุกคน เช่น ขอบคุณมากครับค่ะ สรุปเพื่อความเข้าใจตรงกันคือ แผนงานนี้ได้รับการอนุมัติแล้ว Action Item ถัดไปคือ ผม ดิฉัน Owner จะเริ่มประสานงานกับฝ่าย ไอ ที เพื่อเตรียมระบบ โดยจะเริ่มภายในวันพุธนี้ครับค่ะ
อ๋อค่ะ การทำแบบนี้มีประโยชน์ซ่อนอยู่หลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือมันสร้างเหมือนร่องรอยหลักฐานหรือ audit trail ที่ตรวจสอบย้อนหลังได้ว่า ตกลงอนุมัติจริงนะ ไม่ได้เข้าใจผิดกันไป
ครับ
สอง คือเป็นการประกาศให้ทุกคนที่อาจจะอยู่ใน ซี ซี อีเมลนั้น ได้รู้ action item ถัดไปพร้อม ๆ กันไปเลย
บทเรียนจากกรณีนี้ก็น่าคิดนะครับ มันบอกว่าความรับผิดชอบในการสร้างความชัดเจนเนี่ยเอาจริงมันไม่ได้อยู่ที่หัวหน้าอย่างเดียวเสมอไป แต่ใครก็ตามที่อยากให้งานมันเดินหน้าต่อ ควรจะเป็นคนริเริ่มสรุปเพื่อให้เกิดความชัดเจนนั้นเลย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อความคืบหน้าของงาน ไม่ใช่แค่รอรับคำสั่งอย่างเดียว ใครเห็นช่องว่างของความชัดเจนตรงไหน ก็เข้าไปช่วยเติมเต็มได้เลยค่ะ
พอเห็นตัวอย่างพวกนี้แล้ว ก็เริ่มเห็นพลังของหลักการนี้ชัดขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตการทำงานจริง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ มีเทคนิคหรือเครื่องมืออะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ ในหนังสือแนะนำ สาม เทคนิคที่ทำตามได้ง่าย ๆ เลยนะคะ เทคนิคแรก สามดับเบิลยู Summary ค่ะ คือฝึกให้เป็นนิสัยเลย ก่อนจะจบการคุยเรื่องงานอะไรก็ตาม ให้ถามหรือสรุป สาม อย่างนี้เสมอ What สรุปแล้วต้องทำอะไรต่อ Who ใครเป็น Owner แล้ว When ต้องเสร็จเมื่อไหร่
ครับ
พอสรุป สามดับเบิลยู นี้แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยการขอยืนยันความเข้าใจตรงกันอีกที ทุกคนเข้าใจตรงกันตามนี้นะคะหรือครับ
อ๋อ เป็นเหมือน checklist ง่ายๆ ในใจเลยนะครับ ช่วยบังคับให้เราคิดถึงก้าวต่อไปเสมอ ไม่ใช่แค่คุยจบแล้วก็แล้วกันไป
ใช่ค่ะ เทคนิคที่ สอง ใช้เครื่องมือบันทึกร่วมกัน อันนี้เหมาะมากกับการประชุมไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเจอหน้ากัน คือใช้เครื่องมือที่ทุกคนเข้าถึงได้ อย่าง Google Docs OneNote หรือแม้แต่ Whiteboard ในห้องประชุมก็ได้ค่ะ บันทึก Action Item ที่ตกลงกันได้แบบ Real Time เลย แล้วที่สำคัญคือ ระบุชื่อ Owner กับ Deadline ลงไปข้างๆ ทันที
ครับผม
อาจจะแท็กชื่อ แอดชื่อในเครื่องมือดิจิทัลไปเลย ให้เจ้าตัวรู้ตัวด้วย
วิธีนี้ work มากเลยครับ มันช่วยลดปัญหาความจำสั้นหลังออกจากห้องประชุมได้ดีจริง ๆ นะครับ ทุกคนเห็นข้อสรุป เห็นงานตัวเองตรงกันตั้งแต่แรกเลย
ใช่ค่ะทำให้ตามงานทีหลังง่ายขึ้นเยอะ
เทคนิคที่ สาม ส่ง follow up email with summary อันนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นคนจัดการประชุม หรือคนนัดคุย ควรจะทำเป็นนิสัยเลยครับ คือส่งอีเมลสรุปตามไปหลังจากนั้นไม่นาน อาจจะภายในครึ่งชั่วโมง หรือช้าสุดก็ภายในวันนั้น ใช้หัวเรื่องให้ชัดๆ ไปเลย เช่น สรุป and action items ประชุมเรื่อง ในเนื้อหาก็ย้ำข้อสรุปสำคัญ แล้วก็ list action items เป็นข้อๆ ชัดเจน ใครทำอะไรเมื่อไหร่ อาจจะใช้ตัวหนาหรือ bullet point ช่วยให้อ่านง่าย
จริง ๆ แล้วเทคนิคพวกนี้นะคะ มันไม่ได้ซับซ้อนหรือต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรเลย แต่สิ่งที่มันช่วยลดได้มหาศาลเลยคือ ต้นทุนที่มองไม่เห็นของเวลาที่เสียไป
อือหือ
กับการต้องมาตามงาน ถามซ้ำหรือแก้ความเข้าใจผิดเพราะสื่อสารกันไม่เคลียร์ตั้งแต่แรก ลองคิดดูเล่น ๆ ก็ได้ค่ะว่า ถ้าเราลดเวลาที่ต้องคอยถามว่า เรื่องนั้นถึงไหนแล้ว หรือใครทำต่อลงไปได้เนี่ย เราจะเอาเวลาเอาพลังงานไปสร้างสรรค์งานอื่น ๆ ได้อีกตั้งเท่าไหร่
นั่นสิครับ พอพูดถึงต้นทุนเวลาที่เสียไปแบบนี้ ในหนังสือเขาก็มีคำถามที่ชวนให้เรากลับมาคิดทบทวนตัวเองเหมือนกันนะครับ ลองถามตัวเองดูง่ายๆ ครับว่า การประชุมครั้งล่าสุด หรือการคุยงานครั้งล่าสุดเนี่ยมี action item อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราตอบได้ทันทีเลยไหมว่า ใครคือ owner และ deadline คือเมื่อไหร่สำหรับทุกข้อเลย
หรืออาจจะลองท้าทายตัวเองดูเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ถ้าครั้งหน้าเราอยู่ในการสนทนาที่เอ่อทำท่าจะจบแบบไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน ลองรวบรวมความกล้าแบบสุภาพนะคะ แล้วพูดขึ้นมาว่าขออนุญาตสรุปเพื่อความชัดเจนนะคะ ครับ จากที่เราคุยกัน Action Item หลัก ๆ คืออะไรบ้าง แล้วใครจะรับผิดชอบเรื่องไหน เมื่อไหร่ดีคะครับ การเป็นคนริเริ่มสร้างความชัดเจนแบบนี้ อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่เราคิดนะคะ
น่าลองทำดูครับ อีกคำถามที่สะท้อนต้นทุนที่ว่าได้ดีคือ ลองนึกๆดูครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยเราต้องพิมพ์แชทหรือส่งอีเมลเพื่อตามงาน หรือถามความคืบหน้า หรือถามว่าใครรับผิดชอบกี่ครั้ง ทุกครั้งที่เราต้องทำแบบนั้น มันคือเวลา คือพลังงานที่มันรั่วไหลไป เพราะการสื่อสารที่ไม่ปิดลูปตั้งแต่แรกนั่นเอง
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำคมที่น่าสนใจในหนังสือนะคะ อย่างของคุณคันสุมิตะผู้เขียนเองที่บอกว่า การไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน คือการล้มเหลวในการสื่อสารอย่างสมบูรณ์
โหแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ค่ะ ฟังดูแรงแต่ก็อืมสะท้อนความจริงได้ดีนะคะว่า ถ้าคุยกันแล้วไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ มันก็เหมือนการสื่อสารนั้นยังไม่จบยังไม่สมบูรณ์จริง
ตรงไปตรงมาดีครับ
ๆ หรืออีกแนวคิดจากฝั่งญี่ปุ่นที่หนังสืออ้างถึงคือปรัชญาฮันมาชิกไคเซนที่เน้นเรื่องวินัย การปรับปรุงการลงมือทำเนี่ยค่ะ มีใจความสำคัญประมาณว่า การลงมือทำเพียงครึ่งเดียว มีค่าไม่ต่างจากการไม่ลงมือทำเลย
อือหือ
อันเนี้ยก็ตอกย้ำได้ดีค่ะว่าการตกลงกันแล้ว แต่ไม่มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน ไม่มี owner ไม่มี deadline เนี่ย มันก็เหมือนเรายังทำไม่เสร็จครึ่งทางเลยด้วยซ้ำเหมือนยังไม่ได้เริ่มจริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ
ครับผม คำคมเหล่านี้ยิ่งเน้นย้ำให้เห็นเลยว่า ความชัดเจนในการสื่อสารตอนจบนี่แหละ คือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดเลย ของการลงมือทำที่จะได้ผลจริง ๆ เอาละครับ เราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของการเจาะลึกในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าจะให้กลั่นกรองแก่นสำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย ผมว่าคงหนีไม่พ้นพลังของการจบทุกการสื่อสารด้วยสองสิ่งนี้แหละครับ คือความชัดเจนต้องมีข้อสรุปที่แน่นอนว่าจะทำอะไร และความรับผิดชอบคือต้องมีผู้รับผิดชอบหลัก มีกำหนดส่งที่ชัดเจน
ค่ะ หัวใจสำคัญเลยค่ะ
นี่คือกลไกสำคัญเลยที่จะเปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ ติดตามได้ แล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้จริง
อืม ใช่เลยค่ะ
และการที่เราฝึกตัวเองให้เป็นคนคอยสังเกต แล้วก็ช่วยสร้างความชัดเจนพวกนี้ ในทุกวงสนทนาที่เราอยู่ มันไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่นะครับ แต่มันยังเป็นการฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ แล้วก็สะท้อนเออภาวะผู้นำในแง่ของการขับเคลื่อนประสิทธิภาพออกมาด้วย ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยค่ะ และในตอนท้ายนี้ก็อยากจะฝากเอ่อคำถามหรือแนวคิดไว้ให้ลองไปคิดกันต่อยอดดูนะคะ ลองจินตนาการตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรานำหลักการปิดลูปนี้ไปปรับใช้อย่างจริงจัง สม่ำเสมอ กับทุกรูปแบบของการสื่อสารในที่ทำงานเลย ไม่ใช่แค่การประชุมที่เป็นทางการเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงการตอบแชทสั้น ๆ การคอมเมนต์ในเอกสาร หรือแม้แต่การคุยกันสั้น ๆ หน้าตู้กาแฟ
ครับ
ถ้าเราตั้งใจที่จะเป็นผู้สร้างความชัดเจน หรือ clarity creator ในทุกๆ ปฏิสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เสมอ มันจะสามารถยกระดับไม่เพียงแค่ประสิทธิภาพของงานที่เราเกี่ยวข้องเท่านั้น แต่อาจจะรวมถึงอิทธิพลเชิงบวก หรือแม้กระทั่งความเป็นผู้นำที่เราสามารถแสดงออกมา ในสายตาของเพื่อนร่วมงานและองค์กรได้มากน้อยแค่ไหน
น่าสนใจมากครับ
ค่ะ นี่อาจจะเป็นการต่อยอดจากแนวคิดที่ว่า จงเป็นคนสุดท้ายที่พูด เพื่อกำหนดทิศทางที่น่าสนใจแล้วก็เอาไปปฏิบัติได้จริงเลยทีเดียวค่ะ